คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขชุด สอง ตัวบน สิบหก ประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้จะแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลักสิบบน เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน ส่วนที่สองจะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบน เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่สามจะจับเลขเด่นปักหลักสิบบน เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ก็จะทำให้เราได้เลขชุด สอง ตัวบน สิบหก ประตู เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลักสิบบนเข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกันสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สี่บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดบวกด้วยแถวที่สิบสาม สองครั้งและบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ดได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนตัวที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่น ปักหลักสิบบนตัวที่สองบวกด้วยสามก็จะได้เลขเด่น ปักหลักสิบบนตัวที่สามบวกด้วยแปดก็จะได้เลขเด่น ปักหลักสิบบนตัวที่สี่มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสองตัวบน งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออก เก้าห้า ก็เข้าเลขเก้า เข้าปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวบนศูนย์ สาม ก็เข้าเลขศูนย์ เข้าปักหลักสิบบน เป็นงวดที่สิบติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบบน งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า บวก เจ็ด เป็น สิบสอง สิบสอง บวก แปด เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวก แปด เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก เจ็ด เป็น สามสิบห้า ก็จะได้เลขเด่น ห้า สามสิบห้า บวก หนึ่ง เป็น สามสิบหก ก็จะได้เลขเด่น หก สามสิบห้า บวก สาม เป็น สามสิบแปด ก็จะได้เลขเด่น แปด สามสิบห้า บวก แปด เป็น สี่สิบสาม ก็จะได้เลขเด่น สาม ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนเข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกันสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่สามบวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดบวกด้วยแถวที่สิบสามและบวกด้วยแถวที่สิบเก้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สองบวกด้วยสามก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สามบวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สี่มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์เป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ดเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดออกเก้าห้าก็เข้าเลขห้าเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนศูนย์ สามก็เข้าเลขสามเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่สิบติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง สามสิบเอ็ดบวกสามเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ต่อไปผมจะจับเลขเด่นปักหลักสิบบน ที่ได้จากส่วนแรก เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ที่ได้มาจากส่วนที่สอง ก็จะทำให้เราได้เลขชุดสองตัวบนสิบหกประตูมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง สามหนึ่ง ตัวที่สอง สามสอง ตัวที่สาม สามสี่ ตัวที่สี่ สามหก ตัวที่ห้า ห้าหนึ่ง ตัวที่หก ห้าสอง ตัวที่เจ็ด ห้าสี่ ตัวที่แปด ห้าหก ตัวที่เก้า หกหนึ่ง ตัวที่สิบ หกสอง ตัวที่สิบเอ็ด หกสี่ ตัวที่สิบสอง หกหก ตัวที่สิบสาม แปดหนึ่ง ตัวที่สิบสี่ แปดสอง ตัวที่สิบห้า แปดสี่ ตัวที่สิบหก แปดหก ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขชุดสองตัวบน ยี่สิบห้า ประตู ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปักสองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ